ต่อไปมาชมเที่ยวที่ 5 เป็นการชิงเรือท้องถิ่นเที่ยวที่ 1 ครับท่านผู้ชม 4 ร่องน้ำด้วยกัน ร่องน้ำที่ 1 ครับเป็นหน้าที่ของเรือหงขาว ร่องน้ำที่ 2 เป็นของเรือขุนสุวรรณ ร่องน้ำที่ 3 เป็นของนางมณีศรี รูน้ำที่ 4 ครับเป็นแม่ย่าขนุนทอง เป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับหงขาวนี่ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นเรือแถวแถว บ่อพันขันแถวแถวบ้านตะเนน บ้านหนองคูน นะครับ ส่วนขุนสุวรรณนั้นก็บอกชื่อแล้วน่าจะเป็นบ้านตะเนน บ้านตะเนนครับขุนสุวรรณแล้วก็นางมณีศรีไม่บอกก็รู้บ้านเจ้าภาพแน่นอน ส่วนเจ้าย่าขนุนทอง บ้านนาพนมไพร อ้าว เอาละครับ
เอาละครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นอีกสนามหนึ่งครับ ที่หลายๆคนบอกว่าก็ได้เห็นมา ประเภทสี่ลำพร้อมกัน นักพากย์ก็นานๆจะเจอทีครับ โอ้โห
ก็ขอชื่นชมและยินดีครับทีมงานผู้จัดที่ รักษาวัฒนธรรมแห่งสายน้ำเป็นเรือที่เก่าแก่อายุเรือแต่ละลำไม่น่ากว่าต่ำกว่า50
ใช่
ปีเลยครับอาจารย์ครับ
ได้ยินท่านหัวหน้าบอกว่าเป็นเรือโบราณโบราณ โอ้อะไรจะโบราณขนาดนั้นฮะก็คงจะมีส่วนที่ทันสมัยบ้างแล้วครับ ฝีพายแบบบ้านๆ เอาแล้ว ล่อพายทั้งสี่ลำครับ รูที่หนึ่งนั้น เป็นหน้าที่ของเรือหงขาว
เฮียสี่ลำ
รูที่สองเป็นของขุนสุวรรณ
แมน
รูที่สามเป็นของนางมณีศรี
โอ้โห
ส่วนลูกที่สี่นั้นเป็นแม่ย่าขนุนทอง
เอาละครับ ก็สรุปแล้ว หนองฮีสุวรรณ โพนทราย แล้วก็พนมไพร
โอ้โห เห็นท่านบอกว่าวันนี้ต้องยอมเสี่ยงแบกของท่านผู้ใหญ่ยิ้มตั้ง7ใบพาย เอาไม่เป็นไรครับใจสู้ซะอย่าง เอาเรานิ่งแล้ว นิ่งแล้ว
ปล่อยเรือสองลำเขาบอกว่าปล่อยยาก สามลำต้องเพิ่มความระมัดระวังอย่างชัดเจนว่ายากขนาดไหนอันนี้สี่ลำนะจ๊ะจะบอกให้
ใช่ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมการไลฟ์สดนะครับของทีมงานแพรใสพลอยสวยครับของทีมงาน ทองใบไชยสิงห์ครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจให้เดินหน้าต่อกับการ
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนชอบไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สดฮะ
ผืนเพก็คนท่าสะแบงร้อยเอ็ดแต่ไปเสร็จคนกาฬสินธุ์แถวยางตลาด
เขาบอกว่ากาฬสินธุ์นั้นมีมนต์ขลังเหลือเกิน
โอ้ยจะมาเบาถอย้อนม้วนขังละหน้ามันขังค่อยๆว่าม้วนขังเนี่ยละ
อีหลีตัว อยู่บ้านผมเดี๋ยวนี้ขังว่าบ้านเล่นแช่น
แมน
ออกไปใส่กันยาก เงือดไหล
กลับไปบ้านเมื่อแรงบ่เกิน 17 นาฬิกาย่านได้จ้างเรือจากร้อยเอ็ดไปฮอดบ้านอยู่ดอก
เอาละครับท่านผู้ชม มองไปที่จุดปล่อยตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตาครบ4ลำแล้วครับ
ส่วนมากแล้ว
ออกมาแล้วจ้า
เอาแล้วครับท่านผู้ชมจากกำลังจับตามองเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบขยงผงเฉงเลยทีเดียวสี่ลำรวดเลยทีเดียวมาดูที่ว่าหงขาวกับผลสุวรรณกับมณีศรีกับแม่ยาขนุนทองน้องพี่ใส่กันมาแบบระเบิดเถอะกอดขอหอมแก้มแถมด้วยลาพี่ไม่ยอมเลิกละไปไหนไปด้วยรอด้วยนะจ๊ะเที่ยวนี้อย่าทิ้งกันอย่าหนีห่างเพราะว่าเรือมาเป็นโบราณด้วยกันหงขาวพยายามจะฉีกตัวนี้ออกมาแล้วคุณสุวรรณพี่ตามมณีศรีจี้ตามมาติดๆแม่ยาขนุนทองว่ายังไงเอาละเว้ยเอาละว่าใส่กันมาที่ว่าจ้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 าเล่นเอากุ้งปลาพญาหอยเริ่มทยอยพาลูกพาหลานหลบเข้าฟังเสียงดังสนั่นหวั่นไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีเปิดผายหงายมือใส่กันแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมจะเปิดไม่เปิดเดี๋ยวก็รู้ว่าไผ่เป็นไผ่เพราะว่าตอนนี้โอ้โหมากันเป็นขยงครับตอนนี้หงขาวขุนสุวรรณมณีศรีแม่ยาขนุนทองโอ้โหตอนนี้ใครจะเป็นฝ่ายลอยลำพร้อมกันดูดังคู่ดังสี่ลำยังตีกันเชียงกุ้งมาอยู่ยังมาอยู่ใส่มาแบบใครต่างคนต่างพายไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยก้มหน้าก้มตาใส่กันเดียวโอ้โหตอนนี้เริ่มจากครึ่งค่อนสนามแล้วครับตอนนี้จับตาด้วยนี่ไม่ต้องพูดไม่คุยใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ทั้งสี่ลำไม่ธรรมดาแล้วแม่จะแบ่งปันกันยังไงรางวัลไม่เป็นไรดูจาก1 2 3 4ก็แล้วกันเอาแล้วเป็นการชิงชัยประเภทท้องถิ่นประเภทท้องที่เอาแล้วคู่ขี้สูสีเบียดมีกันมาเท่าที่ดูแน่ๆร่องน้ำกลางสีแดงๆเสื้อน่าจะโผล่ยิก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 ออกมาก่อนเขาน่าจะโผล่มาก่อนเขาแล้วฝั่งน้ำเงินลองสุดท้ายกำลังเบียดบี้กำลังเบียดบี้กำลังปีกันมาอีกสองคู่สุดท้ายกำลังเบียดเสียดสีกันมาแล้วจ้า
เอาแล้วก็พี่น้องกับน่าจับตามองเหมือนเรือมันจะปล่อยมาพร้อมกันเพราะว่าคู่แรกนั้นออกมาโด่งเลยทีเดียวคู่ที่สองพยายามแม่คู่ใครคู่มันตอนนี้นางมณีศรีนางมณีศรีเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเริ่มพยายามเหยียบแรงแสงขึ้นมาแล้วขนุนทองว่ายังไงเอาแล้วไว้ตอนนี้เอาพี่น้องดูเรือคนละช็อตเลยทีเดียวของคู่แรกคู่แรกก็ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงคู่ที่สองก็อยู่ห่างกันเหลือเกินเอาแล้วจะไปสนใจนางมณีศรีบี้แล้วบี้แล้วบี้แล้วขนุนทองว่ายังไงคู่กี้สูสีคู่กี้สูสีเอาแล้วไว้เหยียบทันไม่ทันเหยียบทันไม่ทันเข้าไปเส้นใจเข้าไปเข้าไปเข้าเข้าไปเข้าเข้าไปผ่านไปมาดูคู่นี้มาดูคู่นี้เอาแล้วเว้ยหงขาวหงขาวคุณสวรรค์คุณสวรรค์กับหงขาวเอาแล้วเว้ยเอาแล้วว่าหงขาวคุณสวรรค์เอาแล้วเอาแล้วมันไปพร้อมกันบ่เดินขึ้นมาคู่ละเทียเอาแล้วเว้ยใส่กันมาจ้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 าแล้วจ้า
โอ้โห โอ้โห เอา เอาละครับตอนนี้ผอ.ศิริยันไม่รู้จะเคลียร์ลำไหนว่าเป็นเรือบ้านตัวเองครับตอนนี้งงอย่างกับไก่ตาแตกครับสุดท้ายก็รวดเข้าเส้น
เข้าเส้นชัย
บาทใดแท้บาทใดแท้เพิ่นจับคู่แข่ง
อันมู่เจ้าคือจัดเรือลำดับดีแท้
พอสุริยันมาเรือเขาเข่าที่ไหนเรายังงงอยู่นี่อยู่ดิ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลบรรจุครูพี่เลี้ยง ทั้ง4ทีม
โอ้ย
เจ้าย่าขนุนทองมณีศรีขุนสุวรรณพระยาหงส์ขาว มีการ ตัดสินออกมาอย่างเป็นทางร้อยเอ็ด เข้าที่หนึ่ง
โอ้ยเป็นทางการ
โอ้ยทางการมันอยู่ไกลเอาร้อยเอ็ดนี่แหละ
เอาว่าสติเอา
ได้ที่หนึ่งได้แก่ เจ้าย่าขนุนทอง ได้ที่สองได้แก่ นางมณีศรี ได้ที่สามได้แก่ เรือขุนสุวรรณ ได้ที่ ข่อยประกาว่า ได้ที่สี่ประกาว่าประกาบอกไทย
โอ้
ได้ที่สี่ ได้แก่นางพญาหงส์ขาว
โอ้ย
ขอเสียงตบมือดังๆให้ญาติสี่ลำด้วย
นี่เป็นเรือท้องถิ่นครับท่านผู้ชมครับ นานๆเราจะได้เห็นสักทีหนึ่ง พายก็เล่นแบบชาวบ้านชาวบ้านละครับ นะฮะ